สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ ก็ มาอัปเดตนะครับสำหรับบ่อเลี้ยงนะครับ หอยเชอรี่นะครับ ตัวนี้เป็นบ่อแม่พันธุ์นะครับบ่อพ่อพันธุ์นะครับ เห็นไหมครับกำลัง ก็เดินนะครับ เดินหาอาหารนะครับ บางตัวก็กิน พืชน้ำอยู่นะครับ เนี่ยนะครับ ตอนนี้สิ่งที่เห็นก็คือ ลูกนะครับ ลูกของหอย เชอรี่นะครับเนี่ยนะครับ เต็มเลยนะครับเยอะแยะอยู่ด้านล่างนะครับ เพราะว่าบางส่วนนี้ผมแยกไม่ทันนะครับเขาก็เลย ฟักอยู่ในนี้นะครับ นี่ออกลูกเป็นตัวอยู่ในนี้นะครับ ก็เดี๋ยว คงต้อง คัดแยกออกไปนะครับ แล้วก็ อาจจะย้าย พ่อแม่พันธุ์ออกนะครับ แล้วก็ อนุบาลลูก เขาไว้ในนี้ต่อนะครับ เพราะว่าลูกมันเล็กนะครับ เราไม่สามารถที่จะจับได้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เล็กๆนะครับ บางตัวก็จะเกาะนะครับอยู่ขอบปูนนะครับ สำหรับ อนุบาลลูกหอยเชอรี่นะครับ หรือว่าบ่อพ่อแม่พันธุ์นะครับ อย่างดีเลยก็ควรจะมีออกซิเจนนะครับ เพิ่มอัตราการรอดนะครับ น้ำจะได้ไม่เน่าเสียนะครับ เราจะลองหยิบ ขึ้นมาดูนะครับ เนี่ยนะครับเขาก็จะเกาะอยู่นะครับ เล็กๆนะครับ เลี้ยงง่ายนะครับ บางตัวก็ผสมพันธุ์นะครับ นี่ครับมีลูกติดอยู่ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว อนุบาลให้โตอีกสักนิดหนึ่งก็จะลงบ่อดินนะครับ บ่อที่ผม ลงคลิป ที่ว่าเลี้ยงพวกปลากินพืชนะครับ หรือปูนานะครับ ก็จะเอาไปลงบ่อนั้นนะครับ เพื่อขยายพันธุ์นะครับ ให้มันเจริญเติบโตรวดเร็วนะครับ มันมีบ่ออีกบ่อหนึ่งนะครับ ที่เป็นบ่ออนุบาลนะครับ ลูกหอยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ คัดแยกนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อลงบ่อดินนะครับ มันจะได้เจริญเติบโตรวดเร็วนะครับ ก็พามาดูนะครับ เจอกัน คลิปหน้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะคัดแยกปูลงบ่อดินนะครับ ลูกหอยนะครับ ที่อนุบาลไว้นะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับเอาสั้นๆแล้วกันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับ กดแชร์ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ